สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับป้าดมาหอดพ่อเอกเติมกำลังใจทีมงานลำเพลินโชว์
หนึ่งนะว่าที่เขาไปหาที่สองบ่ได้ไปดีกว่า
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปจำเราเนี่ยมารับนี่แหละยืนน้ำกันนี่แหละหลายๆคนมา
อาจจะบอกค่อยหลายได้ครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เออ เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อเอกนะครับนี่ดูแลทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังลำเพลินโชว์นะครับ
โอ้ยุงครับ
ให้
ให้ทีม
ให้วงหนึ่งแล้วว่าสิเขาไปทางในครับยากไปลงมาบ่ได้เขาไป
ครับ พักกันซื้อเนี่ยมาจูอยู่โดมตัวนั้นเมื่อนั้น เป็นในทีมงานเขา
ที่เก่าแล้วครับผม
เออ
ครับ
เต็มที่คือเขา
ครับผม อยู่ครบหมดทุกคน
ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ปุ๊กดูแล อันนี้เวที
ทีมเวทีครับผม
นะครับทีมเวทีทีมโครงสร้าง แต่ว่าสาวน้อยหนึ่งที่ตอนนี้สำหรับเพิ่นโชว์ปีแรกแล้วบัดนี้
ธรรมดาละครับยังว่าท่านเด็กเขาลูกเขาร้อยครับผม
อ่า ขอเวลาจากนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ครับ
สามสี่งานรู้เรื่อง
ถึงอุปกรณ์ไหม
ครับ
นี่แหละขั้นพันกรุงเทพกับแข้งแล้วบัดเนี่ย
ครับผม
เห็นว่าคือยังย้ำเลยว่าปีแรกเขาไปชัยภูมิเนาะ
ชัยภูมิโคราช
ครับผม
มาเล่นโคราชเลยโอ้ยใจจิรุจิขาดเนาะ อืม
แต่เอาไปทันงานชลบุรีเนาะ
อืม
ทัน
งานชลบุรีทัน
อืม ครับ
ดีอยู่เวลาอยู่กรุงเทพอ่ะมีเวลาทำงานเยอะ
อ่า
มันไม่ได้เดินทางไกล
อ่า แต่ว่า งานอีสานนี่แหละ
งานครับผม
พอเก็บแล้วเดินทางสองร้อยโลสิโอ้ยกว่าอยู่หอดหน้างานบัดนี้ สวัสดีครับพี่สุครับ ผมยังอยู่ชุดเก่าอยู่นะครับพี่น้องครับชุดตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมมันดีแบบนี้นี่เองประหยัดสบู่ประหยัด
เอาเห็นแบงค์ปะล่ะ
เออ
สบู่นกแก้วซื้อมาจะเปิดฤดูกาลเป็นฤดูกาลยังใส่ได้อยู่
เออของฤดูกาลก้อนสบู่ก้อนนั้นยังเหลือในของแบ่งโอ้ แน่นอนอีหลี อ่า ทางหน้าเพิ่นเฮ็ดจังไดกันอยู่บุเนี่ย เพิ่นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้บ่ทางหน้า แม่นบ่ เดี๋ยวจอดนี่ก่อนไปไปอาบน้ำ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวค่อยเอารถไปอาบน้ำ สวัสดีครับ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 นี่ผู้อยู่เบื้องหลัง ลำเพลินโชว์ ชุดเดียวสามารถไปได้สองเวทีแต่ว่าในการย่างไปหาพี่น้องนะครับ ต้อง ไปอาบน้ำอาบท่าสักก่อน ปั๊มน้ำมัน นี่โอ้ งาน ให้ชมฟรีนะครับเนี่ย
พ่อพ่อแม่แม่จ๋าฝั่งนี้ที่นั่งยังเหลืออีกเยอะนะ จับจองที่นั่งกันเลยนะ น้องบี้ขอเว้นทางตรงนี้ไว้หนึ่งที่นะคะเผื่อทีมงานวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ สตาร์ทกันหลังเส้นได้เลยนะ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ สวัสดี
สวัสดีครับ
หาที่นั่งเลยจ้า
พ่อนนท์ด้วยนะคะ
ชุดเดิมด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ ชุดเก้าหนาบ่อาบ
ตอนนี้ดารานั่งรอเรานะครับ
โอ้โห
พ่อพ่อมอด
ครับ
ป๊าดสุดยอด
อย่าลืมเด้อค่ะ
อลังการเลยครับสวยงามเลยครับนี่เวที
คีย์บอร์ดอาจารย์สุทินค่ะบ่ดัง
ฮะ
คีย์บอร์ดอาจารย์สุทินบ่ดังค่ะ มันดังเบาค่ะ
แม่จ๋าแม่ ลูกขอเป็นอันนี้ได้ไหมจ๊ะ
มันติดไล่เดียวนะครับพวกผมขาขาไล่ลูกหลานพวกผมจะมาดัง
อ่าลูกขอเป็นอันนี้ดีกว่านะ พี่
แม่บออยู่เวียงจันทน์บากับไล่เดียว
บ่ได้ต่อมีค่ะ
แม่ซื้อเสื่อแล้วต่อหลังพี่เขาได้เลยนะจ๊ะ
เอา ก็ต้องใช้คือเก่าไหมครับอาจารย์
จ่อเลยจ้า
ต้องใช้คือเก่าไหมครับอาจารย์บัต
ซื้อเสื่อนู่นนู่นใครขายเสื่อเมื่อกี้ลุง
เฮ็ดคือเก่าผมยังเฮ็ดน้ำได้เพราะว่าไล่ผมต้องมาไล่ใหม่ มันโมเวลาไล่ครับต้องห้องต้องซ้อมคือแบบอยู่บนแพง ผมยังเฮ็ดทัน ที่บอลกับต้องตั้งมีของแย่เดี๋ยวคือเก่า
โอ้จอกับบ่หน่อยกันครับ สวยงามเลย
อาจจะตัวโอเค
เดี๋ยวเขาจะสะบัดเสื่อ
อ่าเดี๋ยวลองคีย์บอร์ด
งานนี้คือมาตั้งและถ่ายละคร
แม่แม่จ๋า
บิ
โดยเฉพาะ
ยิ้มหน่อยยิ้ม
วคีย์บอร์ดเนี่ย
นะครับ
หน่อยอ่ะคุณแม่
ค่ะคีย์บอร์ด
แต่เล่นจริง
แก๊งใหม่สะบัดเสื่อลงนั่งเลยโอ้โหสวยกันทุกคนเลยสะบัดเสื่อเลยแม่โอ้ยหนูถ่ายแม่อยู่นี่อ่ะยิ้มยิ้มอ่ะลงนั่งเลยแม่จ๋า
ให้ชมฟรีได้เลยนะครับ
อ่ะยิ้มอ่ะทุกคนขอรอยยิ้มหน่อยค่ะรอยยิ้มใครมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอเสียงหน่อยเย้ โอ้ยฝั่งนี้ดังมากฝั่งนี้นะใครมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอเสียงหน่อย เอ้ยขอบคุณหลายๆโอ้ยเสียงดังอย่างนี้เดี๋ยวพอเพลงขึ้นมุ่นจอยกันเลยนะจ๊ะ
กล้องครับ
หน้าประตูจ้าที่นั่งยังไม่เต็มนะมาต่อกันได้เลยนะคะจะได้เห็นชัดๆนะคะคุยกันหน่อยเร็วคุยกันหน่อยโอ้ยวันนี้มาดูใครกันดิ อ่าตื่นเต้นกันหน่อยยิ้ม แก๊งคนสวยสี่คนนั่งเร็วอินเสิร์ตอยู่นะ
พระเอกกับมาราธอนด้วยกันดิ
แก๊งคนสวยใช่แม่นั่นแหละ
รวดเดียวเลย
ลงนั่งได้เลยแม่จ๋า
ไปแวะศรีสะเกษแป๊บนึงค่ะ
อ่า นั่นแหละจองที่จองที่
อ่า
แล้วก็ออกมา
ได้เปิดดูคลิป พี่เพียวมาส่งกันเลยแล้วก็รับกลางอากาศไปเลย
อ่าแกงแม่เจี๊ยบยิ้มหน่อยจ้าแกงแม่เจี๊ยบใครมากับแม่เจี๊ยบยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแม่
อาบน้ำก่อน มันดีแบบนี้นี่เอง สบู่กับพวกเปลือก
พ่อไปที่หอดใจหรอ
ฮะ
โยกโยกตามเพลงเลย
หอดหรอบอก
เวทีมหา
เอ้า อ้าว
อ่า ออกจากโคราชมาแล้ว
จะบ่หอดดอก
แมน
แม่แม่ยิ้มหน่อยแม่แม่เออเนี่ยยิ้มแบบ
เออยุ่งหนักเลย
แมน
คุณลุงอ่ะโอ้โหหล่อเลยนะ
ภาคไหล
ชมฟรีนะคะ ใครยังไม่มารีบมานะจ๊ะ ตลาดเทศบาลคลองเจ็ดจ้า
ชมฟรี
ชมฟรี มีพี่บิวจิตด้วย มีพี่เข้าทิพย์ด้วย มีพี่การทัศนะด้วย พี่ออฟ พี่ออมแอมมาเหมือนเดิม
โอ้โห
โชว์เหมือนเดิม
พ่อไม่ไปไหนพ่อ
กรีดได้นะกรีดได้มาดูใครกรีดกันได้นะคุยกันไปแม่แม่จ๋า
เสร็จจากตรงนี้พ่อก็ต้องไปหน้างานตรงนั้น ขอเวลาแบบนี้สักครึ่งเดือนก่อน
ครึ่งเดือนเลยเหรอ เวลาอีกหน่อยได้บ่
แมน เออ มันต้องไปดูว่าอะไรยังไง
อีหลาส่งกำลังใจให้พ่อนนท์นะ
นี่ เออ <laughs>
แม่บีเหรอจ๊ะ ย่ามเมื่อยพอกับซีรีส์บางคลิปนี่ล่ะ
ไม่มีนี่แหละก็ได้ว่า ไม่มีขับรถให้พ่อว่ากัน
เอา
เออ
พี่พี่คนดูมาจับจองที่นั่งกันนะจ๊ะพี่พี่ขอยิ้มนะตอนนี้น้องบี
เปลี่ยนกันครับ
snapshot หน้าตาสวยหล่อของพี่พี่ไปอยู่ยิ้มยิ้มให้หน่อยนะ
กำลังใจจากลูกสาวนะครับ เดี๋ยวแล้วจากตัวนี้ก็ยี่ไป
อ่ะฝั่งพี่บีฝั่งสมทบที่มาจากพี่บีพี่บีขอยืนขึ้นหมดเลย
อาบน้ำจาก น้อยกัน
action ลงนั่งให้พี่หน่อย
เลยจะล้างหน้าแปรงฟันครับเมื่อเขาไม่ได้อาบน้ำ
แก๊งแม่เจี๊ยบด้วยจับคนยืนหน่อยจ้าเออ ขอลุกขึ้นหน่อยนะ action สะบัดเสื่อลงนั่งยิ้มยิ้มให้หน่อยนะจ้า อ่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นขอยืนขึ้นอีกทีได้ไหมจ้าตอนนี้เป็นกลางคืนแล้วขอยืนขึ้นแล้วลงนั่งให้หน่อยนะแม่แม่จ๋า แม่นี่แหละจ้าอ่าขอขอยืนขึ้นแป๊บเดียวแป๊บเดียว action แล้วลงนั่งพร้อมกันนะแม่โอ้ยนี่เลยอุ๋งอิงดูอยู่หลังเวทีนั่นน่ะเนี่ยอุ๋งอิงเชียร์อยู่หลังเวทียืนได้เลยอ่า
นี่ไงอุ๋งอิง
เตรียมตัวนะ
อุ๋งอิงอยู่นี่แล้ว <laughs>
อ่าก็
เตรียมตัว
กุญแจรถด้วยล่ะ
ห้าสี่สามสองลงนั่งยิ้มยิ้มคุยกันหน่อยเอ้ยอุ๋งอิงจะมาแล้ว เออยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
พอหนุนน้ำไม่อาบออกไหมเลย
แก๊งแม่เจี๊ยบยิ้มหน่อยจ้ะแก๊งแม่เจี๊ยบโอ้โห วี ไอพีนะแก๊งแม่เจี๊ยบเนี่ย
<laughs> อุ๋งอิง <laughs> ถามหาเจ้าของอยู่วัน
พ่อพ่อแขวนโชว์เลยพ่อเออวันนี้นายทุนใหญ่แขวนโชว์เลยพ่อเออรอรอเลยยิ้มหน่อยพ่ออวดอวดคนข้างๆอวดอวดเออ อ่ะ แก๊งกล้าแสดงออกขอยืนเต้นหน่อยจ้าเต้นหน่อย
<laughs>
นั่นแหละโหคนที่มองโหกล้าแสดงออกทุกคนนั่นแหละไป ฮิว ฝั่งนั้นอย่ายอมจ้ะฝั่งนั้น ฝั่งนั้นอย่ายอมจ้ะเออเต้นด้วยลูกเอออย่าไปยอมเขา อย่ายอมจ้ะอย่ายอม เต้นไปเลยจ้ะแม่ให้โอ้โหฝั่งนั้นมันมากฝั่งแม่มันกับเขาหน่อยเลย ไม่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 เต้นกับหนูเลย อ่าสนุกการม้วนจอยม้วนจอยยิ้มยิ้มเลยจ้า อ่ายิ้มยิ้มกันนะยิ้มยิ้มอ่าอย่างนั้นเลย
อลิสมาแล้วสวัสดีค่ะ เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่
ฝั่งแม่กำลังมองอยู่ว่าฝั่งนี้เขาทำอะไรกันแต่ถ้าเป็นหนูหนูจะยืนเต้นสู้กับเขานะเออแม่สู้เขาหน่อยเลยพรุ่งนี้เราก็ต้องไปหาเขาอีกที่นะเออ
มื่นครับ เจอกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ
แม่อย่าไปยอมอุ๋งอิงมองอยู่นะอย่าไปยอม
เอาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
หลายกลุ่ม